สวัสดีครับทุกคน ในคลิปนี้นะผมก็จะขอพาทุกคนมา unbox แล้วก็รีวิวเล็กๆนะครับกับของที่ผมเพิ่งได้มาใหม่เลย ซึ่งของอันนี้นะครับก็เป็นอย่างหนึ่งที่ผมว่าตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ แล้วก็กำลังขาดตลาดอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งมันก็คือเจ้า Kodak Charmera นี่เองครับ ซึ่งเจ้า Kodak Charmera เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นพวงกุญแจนะครับที่เป็นรูปลักษณะกล้องเรโทรนะครับ ซึ่งมาจากทางแบรนด์ Kodak เองนั่นเอง ซึ่งทาง Kodak เนี่ยก็ได้รูปแบบแล้วก็ลักษณะของตัวกล้องตัวนี้เนี่ยมาจากตัว Kodak Flink นะครับ ซึ่งเป็นกล้องเรโทรในสมัยก่อนนั่นเอง ออกมาทำในรูปแบบของตัวพวงกุญแจนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งความน่าสนใจของเจ้าตัวนี้นะครับที่นอกจากจะมาในรูปแบบน่ารักน่ารักแบบพวงกุญแจเรโทรแล้วเนี่ย มันยังมาในรูปแบบของกล่องสุ่มนั่นเองครับ ซึ่งกล่องสุ่มตัวนี้เนี่ยก็จะมีมาให้ด้วยกันทั้งหมด หก สีให้เราเลือกนะครับ แล้วก็บวกกับหนึ่ง Secret นั่นเอง ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารักนะครับ แล้วก็น่าซื้อมาสะสมหรือว่าซื้อเป็นของฝากเพื่อนของฝากครอบครัวนะครับ ซึ่งผมเห็นว่าช่วงนี้เนี่ยก็กำลังขาดตลาดอยู่นั่นเอง อันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการ pre-order มาจากร้าน Snapshot นะครับ ซึ่งผมคิดว่าตอนนี้ไม่มั่นใจว่าคนที่ไม่ได้ pre-order เนี่ยจะสามารถ walk in ไปที่หน้าร้านแล้วก็ซื้อได้ไหมนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูในส่วนของกล่องนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็ทำดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะ ผมชอบนะครับ ด้านหน้าก็จะเห็นเป็นตัวสีสันของแบรนด์ Kodak ชัดเจนนะครับ นี่ครับ ด้านข้างเนี่ยก็จะบอกเลยว่าทั้งหมดนี้เนี่ยในซีรีส์นะครับ มีมาทั้งหมด หก สีหลักๆด้วยกันให้เราสุ่มกันนะครับ แล้วก็มีหนึ่งสี Secret นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสีใสนะ ซึ่งในนี้เนี่ยผมค่อนข้างชอบทุกสีเลยนะครับ ผมว่าน่าสะสมทุกสีเลย แต่ถ้าอยากได้จริงๆเนี่ยผมก็คงอยากได้ตัวสีเหลืองเนี่ยแหละครับ ที่เป็นเหมือนสี original ของทางแบรนด์เขานะครับ ส่วนบริเวณอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการบอกสเปคคร่าวๆของเจ้าตัวกล้องนะครับ ก็ต้องบอกครับว่าตัวกล้องเนี่ยก็จะเป็นกล้องที่เหมือนเอาไว้เน้นสะสมนะครับ เน้นดีไซน์น่ารักน่ารักก็ทำให้ตัวสเปคของมันเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หวือหวามากครับ แต่ว่าก็ได้ความเป็นกิมมิคเล็กๆของตัวพวงกุญแจไปครับ ซึ่งภาพที่ได้เนี่ยก็จะเป็นภาพขนาด หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะครับ มาพร้อมขนาดเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่งจุดหก ล้านนะครับ สามารถอัดวิดีโอได้นะครับ รวมถึงตัวมันเนี่ยก็ยังสามารถที่จะชาร์จแบตผ่าน Type C ได้นั่นเองครับ และอีกลูกเล่นที่น่าสนใจของเจ้าตัวนี้ครับก็คือตัวมันเนี่ยมีตัวฟิลเตอร์มาให้นะครับ หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว ก็คือสามารถที่จะถ่ายแล้วก็สามารถใส่ฟิลเตอร์ได้ภายในตัวมันได้เลยนะครับ ไม่ต้องเอามาแต่งทีหลังนะ ก็จะเป็นฟิลเตอร์สไตล์เรโทรครับ เน้นเอาเป็น feeling สมัยเก่าๆ หรือว่าเป็นภาพตกแต่งสวยๆ เก๋ๆเฉยๆครับ อาจจะไม่ได้เป็นเน้นถึงเรื่องคุณภาพของภาพเท่าไหร่นะครับ รวมไปถึงตัวมันเนี่ยก็ยังมีตัวเฟรมมาให้ด้วยนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับประกอบตัวรูปนะ เป็นเหมือนตกแต่งสมัยก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครทันยุค เก้าสิบ ยุค สองพัน อะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกเฟรมประมาณนั้นครับ ตกแต่งรูปน่ารักน่ารักนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ลองมาแกะกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามาแกะพร้อมกันเลยนะครับ ผมก็เพิ่งได้ของมาเลยครับเนี่ย ก็เดี๋ยวมาลองแกะกันดูว่าเป็นไงนะครับ ปึ๊บ โอ้โห spoil ไปแล้วครับ ซึ่ง นี่ฮะในกล่องก็ มีของประมาณนี้เนาะก็คือมาพร้อมกับตัวพวงกุญแจนะครับตัวโปสเตอร์ของเขาเนาะก็เห็นชัดๆเลยครับว่ามีทั้งหมดหกลายนะครับแล้วก็ Secret หนึ่งตัวที่เป็นตัวใสมาพร้อมฟิลเตอร์นะครับน่ารักเชียวแล้วเขาก็ให้ตัวสายชาร์จ ยู เอส บี มาด้วยนะครับ Type C กับ Type A เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยสามารถ recharge ได้นั่นเองครับนี่ฮะและนี่ก็คือ ตัวที่ผมได้นะครับซึ่งเป็นสีที่ผมอยากได้พอดีเลยก็คือจะเป็นสีเหลืองนะครับมาพร้อมตัวการ์ดนี่ครับก็เป็นตัวกล้องขนาดเล็กๆนะครับกำลังน่ารักครับเหมาะกับการเป็นพวงกุญแจเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยก็ถูกออกแบบมาเพื่อเป็นพวงกุญแจนะครับ ขนาดเทียบกับฝ่ามือเล็กกว่าฝ่ามือครับด้านหน้าก็สลักชัดเจนครับ Kodak Charmera เป็น Keychain Digital Camera นะครับด้านบนไม่มีอะไรมากครับปุ่มเปิดปิดครับแล้วก็ปุ่มถ่ายด้านล่างก็จะเป็นช่องใส่ micro เอส ดี card นะครับแล้วก็ช่องชาร์จแบตครับผมอ่ะเรามาลองเปิดตัวกล้องกันดู นี่ฮะก็จะมีโหมดให้เลือกนะครับเป็นโหมดตัวกล้องนะโหมดวิดีโอแล้วก็จะเป็นตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ
และถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เอาไปถ่ายรูปเล่นนะครับ การเอาตัวมันมาติดกับกระเป๋าเนี่ยก็ทำให้ตัวกระเป๋าเนี่ยดูน่ารักไปอีกแบบเลย เวลาห้อยติดลงไปเนี่ยก็ทำให้กระเป๋านะครับดูมีอะไรมีลูกเล่นมากขึ้นนั่นเองครับ เวลาเจอช็อตดีๆเนี่ยก็สามารถหยิบมาถ่ายสนุกๆได้เลยครับ ซึ่งรูปที่ได้เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย ใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปครับ ไม่มั่นใจว่าหน้าร้านจะหมดหรือยังนะครับ หรือว่าต้อง pre-order หรือเปล่า ยังไงเนี่ยก็ลองทักทางร้านไปดูกันได้นะครับ หรือว่าจะลองมาเดินไปดูที่หน้าร้านที่ฟอร์จูนชั้นสองก็ได้นะครับ วันนี้ก็มีเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ